สวัสดีจ้าพี่น้อง <laughs> วันนี้กับพาพี่พาน้องมาเลี้ยงควายจ้าเลี้ยงควายยามมื้อแลง สี่หาโมงแล้วจ้าเดี๋ยวนี้แดดก็ยังฮ้อนฮ้อนอยู่เลยจ้าพี่น้องจ้าพี่น้อง
มื้อนี้ก็สิพามาเลี้ยงควายคือเก่าล่ะจ้าเลี้ยงควายยามแลงจ้าพี่น้องบรรยากาศก็ดีดีปล่อยควายกินหญ้าจ้า
ปล่อยไปตามอำเภอใจของเธอ
นี่
ตึม
บรรยากาศมื้อนี้ดีคักจ้า
ไอ้กับน้องเสียงมาล้อจอแจกันมีหยังน้อเดี๋ยวไปเบิ่งเด็กหน่อยสองคนนี้ดูจ้าพี่น้อง
ฮะ ดึงไป
เอาหลานหน่อยมาเลี้ยงควายนำ ออโต้เฮ็ดหยัง ไปเบิ่งไกลๆก่อนนะ
โต เจ็ดห้าเจ็ด เจ็ด
วันทูทีโฟ ห้าหกเจ็ด
เจ็ด แปดเก้า
โก้ ห้า
ออโต้มาหยังมื้อนี้ออโต้มาหยัง
อีโบ
ฮะ
เก้า
เบิ่ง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 แม่อุ้ยถามดูออโต้มาหยังก่อนมื้อนี่
ต้องมาแรงคอย
ออโต้มาเลี้ยงควาย
อันนี้
ได้ควายออโต้เด้
นี่คอยจ้ะ อ้าวบัว มาบีบัว ควายมาบี ควายมาบีควาย มาบี ควายมาบี ควายจำเจ้าเลย
กล้วยมาตำเตอ
ก็ยังตัดตัวเด้อ
เฮ้ย โอ้ยควายนี่แม่ฉันช่วยนะ
มันคือบอกเป็นเถอะเนาะ
ป้าหลานหน่อยมาเลี้ยงควายน้ำแต่ว่าเอาไอ้ายเป็นนั่นอีโบพี่น้องเอ้ยความคิดไอเดียรีเริ่มสร้างสรรค์ขนาดเลยตัวน้อยๆไว้สองปีเจ็ดเดือนนี่จ้าเนี่ย
เย็น อีโบ
โอ้ยโอ้ยอย่าปาก
อืม ไว้โบ
เตี้ย เอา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  บรรยากาศปล่อยควายเลี้ยงยามแลงจ้าพี่น้อง
ไปยา
จ้ะนั่นก็เป็นสาวน้อยที่มาใหม่หวีหางไว้ไว้ไว้อยู่มอมอนี่แหละจ้ะ ได้มาเป็นซื้อของสาวน้อยตัวนี้เนาะ ไม่แต่ซื้อมวนมวนบ่ว่าผู้ใดสิตั้งให้แต่แม่นมวนเมิดจ้ะพี่น้อง ซื้อมีต่างซื้อเป็นตาหักซื้อเป็นสิริมงคลทั้งนั้นเลยจ้าม่วนหลาย มันนี่ก็ปล่อยเลี้ยงจ้าตามธรรมชาติตามอัธยาศัยของเพิ่นเลยจ้าเนี่ย พูนอยู่ไกลๆพุ่นกับแม่ออมสินจ้ามอมอที่เหลียวเห็นวิหางไวๆอยู่นี่ ก็เป็น น้องตัวไม้จ้า หนาพูนกับพูนซับกับอุ้มบุญจ้า ส่วนทางนี้ก็นุ่มรอของเฮาจ้าเนี่ย หนุ่มรอ หนุ่มรอเจ้า เก่งจ้าพุ่นเบิ่งเพิ่นย่างมาดู นี่คือเจ้าเก่งของเฮาจ้ากินหญ้าบ่เลือก จ้า เก่ง แซ่บบ่
เป็นการปล่อยเลี้ยงตามไร่อ้อย ไร่ร้างจ้ะ เป็นไร่เหี้ยไร่หยังจ้ะ ที่เพิ่นบ่ได้ปลูกอ้อยบ่ได้ใส่อ้อย เพิ่นพักหน้าดินจ้ะ ก็เลยเป็นทำเลที่ ดีเลยจ้ะในการเลี้ยงควายจ้ะพี่น้อง
เจ้าเก่งเฮาเป็นควายแสนรู้ ฮู้ ไถนาได้ขี่ได้จ้า
ได้แล้ว ก็จับได้แล้ว
เอาเบิ่งมุมนี้จ้าบัดนี้มีการเลี้ยงควายสิปล่อยเลี้ยงจังซี่ล่ะจ้าพี่น้องบ่มีหัวอาหารบ่มีห้ำจ้าให้กินหญ้าล้วนๆเพิ่นก็อ้วนแบบธรรมชาติจ้า เลี้ยงง่ายอยู่ง่ายกินง่ายหมดสุโตจ้า พี่น้อง นี่ล่ะจ้าลูกของเจ้าเก่ง ไว้สิบเดือนจ้า สิบเดือนนี่กับความสูงของเพิ่นกับสิสูงซ้ำแม่แล้วส่วนออมสินกับสิสูง อยู่ประมาณร้อยยี่สิบห้านี่ล่ะจ้า แต่ว่าลูกนี่สิสูงถ่วมแม่เราไว้สิบเดือนนะจ้า จ้าเจ้าเก่งเขาก็กินหญ้าบ่เลือกจ้ากินหญ้าดีหญ้าเพียนดีจ้ากินได้ทุกประเภทหญ้าจ้าพี่น้อง เจ้าเก่งเขาก็มีอยู่สามอ่องจ้า อัตลักษณ์ควายไทยนี่ครบจ้าเพราะว่าสิเป็นตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอจ้าถุงเท้าขาวเด่นชัดจ้า
พามาเบิงสาวน้อยอุ้มบุญจ้ะที่นี่ น้องอุ้มบุญกับเป็นควายที่ไทยชีวิตมาจ้ะ แต่ก่อนตัวนี้น้อยเดี๋ยวนี้ก็เป็นสาวแล้วจ้ะอ้วนอ้วนแล้ว สีขาวจวนพานจ้ะเดี๋ยวนี้ นี่นี่ให้มาเบิ่งความน่ารักของเราจ้ะ ความน่ารักของน้องอุ้มบุญจ้ะเลี้ยงควายย้ำคำจ้ะพี่น้อง จ้าส่วนตัวนี้ก็คือสาวน้อยที่ซื้อมาวันวันเสาร์ที่ยี่สิบเก้าวันเสาร์ที่ยี่สิบเก้าวันหนึ่งหันจ้านี่ กินหญ้าดีดีจ้า น้องยังรอซื้อจาก แฟนคลับทุกคนอยู่จ้าอดใจรอเด้ออุ้ยสิอ่านซื้อทุกซื้อขอบคุณหลายๆจ้าที่ตั้งซื้อให้
ออโต้เป็นคุยด้วยป่ะน่ะตาสีเรียงออโต้ป่ะน่ะ
เดี๋ยวสิตั้งซื้อตามแฟนคลับส่งมาให้เลยจ้า อดใจรอเด้อพี่น้องผู้ใดน้อสิได้ซื้อใดน้อสาวหน่อยตัวนี้น้อ อ่านเบิงพี่น้องเอ้ยมีแต่ซื้อมวลมวลอุ้ยละดีใจหลายขอบคุณหลายๆจ้าที่ตั้งซื้อเขามา มาร่วมสนุกกันมาให้ความหวังกับ คนบ้านนอกคนหนึ่งจ้า
เดี๋ยวทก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 เดี๋ยวทกมาพี่
จ้ามื้อนี้ก็เป็นคลิปสบายๆจ้าพาเอาควายมาเลี้ยงยามค่ำจ้าพี่น้องก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของคนบ้านนอกคนอีสานบ้านเฮาเนาะจ้า ความสุขนี้จงเกิดกับ ผู้ที่รับชมรับฟังนำเด้อจ้าเด้อขอให้ติดตามช่องน้องอุ้ยฮักเด้ออีสาน ชาแนล แบบนี้ตลอดไปเด้อจ้าขอบคุณหลายๆจ้า ก่อนสิหนีจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เป็นกำลังแรงใจกับครอบครัว คนอีสานจังน้องอุ้ยแน่เด้อจ้ามื้อนี้ก็ต้องลาไปก่อนจ้า
มื้อนี้ก็ต้องขอบคุณหลายๆจ้าที่ติดตามฮักเด้ออีสาน
เดี๋ยวผมเนี่ย
ชาแนล จ้ามื้อนี้ก็ต้องลาไปก่อนจ้าบ๊ายบายจ้า
โอ้ยน้ำน้ำน้ำ